เราทำงานที่มันถูกต้องที่มันสบายจริงๆนะ ให้มันเป็นสัมมาทิฏฐิคือความถูกต้อง อย่างเราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งนะ แต่เราอยากจะได้ผลมัน ทำยังไงเราถึงจะสบาย เราจะปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่ง มันเป็นภาระเดี๋ยวก็เป็นธุระหน้าที่ของเรา จะไปหาต้นไม้มาก็เป็นธุระของเรา จะมาขุดหลุมก็เป็นธุระของเรา จะปลูกต้นไม้ขึ้นมาเอาดินกลบเข้าไปก็เป็นธุระของเรา ให้น้ำก็เป็นธุระของเรา ให้ปุ๋ยก็เป็นธุระของเรานะ รักษาแมลงต่างๆก็เป็นเรื่องของเรา หยุดแล้วพอ เรื่องต้นไม้มันจะโตเร็วโตช้าไม่ใช่เรื่องของเรานะปล่อยวางให้ไปตรงนั้นน่ะ เราพยายามทำเหตุมันดิ เรารักษาเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราอย่าไปนึกว่าเมื่อไรมันจะเป็นผลเมื่อไรมันจะโตเมื่อไรมันจะอย่าไปคิดที่มันไม่ใช่เรื่องเรา มันจะเรื่องของต้นไม้ เมื่อปลูกต้นไม้แล้วนะ ไอ้ต้นไม้มันจะโตเร็วโตช้าเหตุอยู่ที่เราแล้ว เราพยายามทำเหตุอันนี้ให้มันเหมาะสมกันดี ให้น้ำมันไป ให้ปุ๋ยมันไป รักษาแมลงไม้มันไปให้มันดีเรียบร้อย ไอ้เรื่องต้นไม้จะโตเร็วโตช้าน่ะให้มันเป็นเรื่องของต้นไม้ ไม่ใช่เรื่องของเราแต่มันเกี่ยวข้องกันภายในของมันนะ ถ้าเรารักษาดีเนี่ยไอ้ต้นไม้ก็เป็นไปตามสภาพแบบนั้น ถ้าเราคิดอย่างนี้ก็มันก็สบาย แต่เราคิดว่าทางเราปลูกมันทางเราให้ปุ๋ยมันรดน้ำมันทางเราจะไปรีบบีบคั้นต้นไม้ให้มันโตวันสองวัน มันก็ทุกข์สิ นี่ธุระหน้าที่ของเรามีเท่านี้เรื่องจะโตเร็วโตช้ามันเรื่องของต้นไม้ อย่าไปคิดให้มันมากถ้าเหตุมันดีแล้วผลมันก็ต้องดี เพราะธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุมัน อย่างนี้อย่างหน้าที่การงานของเราเราก็ทำไปเหมือนกัน ไอ้ผลมันที่จะต้องรับมันก็เกิดจากเหตุมันนี้เอง เราทำอย่างนี้ให้มันมาก เรียกว่าทำด้วยการปล่อยวาง